โอเค วันนี้จะมาพูดเรื่องรักไร้เงื่อนไขนะ อันนี้ก็ ไม่ได้ทำคลิปมานานเลยเนาะ ทำไมเราจะต้องรักทุกคนไร้เงื่อนไข รักในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปรักเขาไปหอมแก้มเขาไปเป็นแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปเป็นแฟน แต่ว่าทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณเกลียดอะไรก็ตาม คุณจะต้องมองเขาว่าเขาเป็นคุณ เช่น คุณไม่มีอารมณ์ความรู้สึกโกรธหรือเกลียดสนองกลับไป เข้าใจปะ เพราะอย่าลืมว่า คนคนนั้นน่ะ คือคุณ เราเธอคนที่ดูคลิปนี้ แล้วก็เราที่พูดอยู่เนี่ยก็คือเธอ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ เพราะต้นกำเนิดเรามาจากที่เดียวกันเธอ อันเนี้ยย้อนไปดูคลิปนี้นิวนี่นิวจะพูดเสมอว่า พวกเราอ่ะเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันทุกคนเลยนะ เธอรู้ไหมว่าเวลาเธอเสียชีวิตไปอ่ะ เธออ่ะดวงจิตของพวกเรามันจะไปรวมกันเป็นหนึ่งเดียว พวกเรามาจากดวงจิตแค่อันเดียว คนทั่วกาแล็กซี่เลยเธอ ทั้งจักรวาลไม่ว่าทั้งโลก พวกเรามาจากที่เดียวกันหมด คือ ตอนนี้สิ่งที่พวกเราทำคือพวกเราลงมาหาประสบการณ์ ก็คือสร้างเนี่ยรูปร่างร่างกายอย่างเงี้ยเพื่อที่จะลงมาสวมบทบาทว่าฉันเป็นผู้ร้ายนะ เธอเป็นคนดีนะ ลงมา เบียดเบียนกันโอเค เดี๋ยวฉันมาทำ soul plan ตกลงกันว่าเธอจะมาเบียดเบียนฉันตอนอายุ50แล้วฉันก็จะยิงเธอนะฉันจะฆ่าเธอไงมันคือการตกลงลง plan กันเหมือนลงละครใหญ่อะโลกมนุษย์เนี่ย แล้วเราลงมาเราต้องลืมที่มาที่ไปของเราไม่มีใครจำได้นอกจาก ถ้าคุณไม่ได้ตื่นรู้คุณจะไม่รู้เลย แล้วทีเนี้ย มันก็เลยปูทางมาว่าทำไมเราถึงจะต้องไม่โกรธไม่แค้นกับคนที่เรารู้สึกไม่ดีอยู่ตอนนี้หรือว่าใครมาทำอะไรก็ตาม เราไม่ควร โกรธแค้นอะไรเขากลับไปเพราะ คุณต้องมองว่าเขาคือคุณคุณก็มองว่าเฮ้ย อย่างเช่นคนนั้นเขาเล่นมาเป็นบทคน toxic มากๆโอ้โหเล่นได้สมบทบาทมากเลยตัวกูอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะคุณต้องมองอย่างนี้ไม่ใช่คุณบอกว่าทำไมกูต้องมาเจออีนี่นู่นนี่นั่น คุณกับเขาอ่ะ ตกลงมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันก่อนเราเกิดแล้วเว้ย แล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำกับคุณอยู่ตอนเนี้ยเขากำลังเล่นบทบาทที่เขาต้องการจะเล่นอย่างเช่นคุณอ่ะโอ้ฉันอยากเป็นหมอฉันอยากมีประสบการณ์เป็นหมอรักษาคนไข้ คุณก็จะเกิดมาเริ่มอยากเป็นหมอเริ่มแบบไปสอบหมอเริ่มไปเป็นหมอตามคลินิกหรือว่าตามโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเข้าใจปะทุกอย่างเธอชีวิตพวกเราเลือกเกิดหมดเลยเว้ยแล้วคนที่เข้ามาหาเธอคือคนที่เธอเลือกมาหมดเลยเข้าใจปะ ไม่ใช่ว่ารักไร้เงื่อนไขไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปกอดเขาไปรักเขาโอ้ฉันรักเธอนะไม่ เวลาเขาทำอะไรอ่ะกับเราอ่ะ คุณแค่มองแล้วคุณก็รู้รับรู้แค่ว่า คนนี้ก็กูเนาะคนนี้ก็กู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 มีแต่กูหมดเลยเข้าใจอย่างเงี้ย เธอที่ดูคลิปฉันเธอฉันก็คือเธอเธอคือฉันคือแบบเราลงมาเล่นบทบาทเนี้ยแล้วพอเราตายไปเราก็กลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวอย่างที่บอกว่าตอนนี้เราเหมือนหยดน้ำตามสถานที่ต่างๆพอเราตายไปเราก็จะไปรวมกันเป็นน้ำในมหาสมุทร พอจะเข้าใจที่พูดปะ คือ ตอนเนี้ยคือทำแบบคือ นี่นิวแต่ก่อนจะมีปมเกลียดคนคนหนึ่งมากเลยคือแบบ คือพอตื่นรู้ปุ๊บคือเราเอาความจำความรู้สึกนั้นอ่ะเรารับมือกับมันคือเรื่องมันจบไปนานแล้วเว้ยแต่เราแบบยังจำยังแค้นฝังใจยังทะเลาะต่อในหัวจนพอได้ตื่นรู้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอีความจำความคิดความรู้สึกเนี่ยมันทำร้ายคนมานักต่อนักแล้วนะต่อให้เรื่องนั้นมันจะจบไปนานแค่ไหนก็ตามถ้าคุณไม่รู้จักวิธีใช้สมองของคุณไม่รู้จักการตื่นรู้เนี่ยคุณจะโดนสิ่งนั้นน่ะ ช็อตคุณไปจนวันแบบแก่เฒ่าไปเลยบางคน เรื่องทะเลาะตบตีกันมาตั้งแต่มาวัยรุ่นแล้วแก่ 70-80 ยังไม่ปล่อยวางอ่ะคือแบบนึกถึงทีไรก็โมโหเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ เรื่องมันจบไปนานแล้วแต่คุณอ่ะโดนความคิดความทรงจำอ่ะเล่นงานนุ้ยไปจนแก่เลยแล้วคุณก็ทุกข์เข้าใจปะ อ่ะย้อนกลับมาเรื่องรักไร้เงื่อนไขต่อนั่นแหละ ถึงบอกว่า คนคนนั้นที่คุณไม่ชอบเขาหรือว่าคนคนนั้นที่คุณ judge เขาว่าอู้แหละไม่ดีแหละบ้านนอกหรือว่าอะไรก็ตาม เขาคือคุณนะ เขาคือคุณ เขาลงมารับบทบาทอย่างเช่นอู้คุณไปจัดว่าคนเนี้ยบ้านนอกโอ้โห ที่แบบทรงเอทรงซอคุณก็ไปจัดเขาอะไรเงี้ยแต่ เขาอยากก็จิตวิญญาณของคุณเองนี่แหละที่แยกตัวอยากฉันอยากเกิดมารับบทเป็นทรงซ้อนะฉันก็ได้เป็นทรงซ้อสมใจคุณอยากเกิดมาเป็นคน ตัดสินคนนั้นคนนี้คุณก็ได้ตัดสินคนนั้นคนนี้สมใจแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ตัดสินใครเลยจะดีกว่ามันจะส่งผลดีกับตัวเราเองนะ